ถ้าทุกคนอยากให้พี่มาช่วยพี่หนิงออกจากคุกจากคนรวยหื่นเวฟก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่เฟรมด้วยนะครับ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยฉันจากไอ้โรคจิตดีที ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เฟย์มาช่วยนะคะ
ณบ้านดินของคนจนแห่งหนึ่ง เออ เช้าแล้วเหรอเนี่ย โอ้ ตอนนี้ก็โอ้โหเที่ยงแล้วเหรอเนี่ยแล้วนี่เราตื่นเที่ยงเลยเหรอเนี่ยเป็นวันที่เราต้องทำงานเหนื่อยหาเงินอีกแล้วเกิดมาจนนี่ช่างยากลำบากจริงเลย น่าเบื่อมากเลยแต่จะว่าไปตอนนี้หนิงไปไหนเนี่ยหนิงหนิงหายไปไหนอ่ะน้องน้องพี่หนิงไปไหนแล้วหรือว่าอยู่ใต้ดินไหมหนิงเอาหนิงหายไปไหนอ่ะหนิง
เฮ้ย ไอ้คนจน
ฮะ
ไอ้คนจนที่อยู่เกาะนู้นน่ะตามหาน้องสาวอยู่เหรอ
อะไรไอ้คนรวย เออหาอยู่
ตอนนี้น้องสาวแกอยู่ชั้นใต้สุดของที่นี่ถ้าแกได้น้องสาวแกคืนน่ะ
แกจับไปตอนไหนเนี่ยเอาน้องสาวฉันคืนมาไอ้คนรวย
เอออยากได้ก็มาเอาเองสิแต่ฉันว่านะคนจนๆอย่างแกคงไม่มีปัญญาหรอก
ไม่นะแกฉันจะฆ่าแกไอ้คนรวยรวยแล้วยังจะทำชั่วอีก
เดี๋ยวฉันจะรอแกอยู่ข้างล่างเลยนะรีบๆมาล่ะ
ได้เลย ไม่นะนี่เราต้องเอาจริงแล้วทุกคนไม่เราต้องไปเอาน้องสาวเราคืนมาทุกคนเราต้องเอาจริงแล้วทุกคนตอนนี้น้องสาวเราอยู่บ้านไอ้ชั่วเวฟไอ้คนรวยที่นิสัยไม่ดีเราต้องเปิดห้องห้ามเข้าของเราเข้าไปเพื่อเอาอาวุธของเราตอนนี้เราไม่มีอะไรเลยยกเว้นอาวุธหรือว่าชุดบรรพบุรุษของเราไม่น่านี่เราต้องมาเปิดใช้ตอนนี้เลยเนี่ยตรงนี้มีมังกรด้วยสักการะท่านมังกรก่อนผมขอยืมชุดแล้วก็อาวุธไปก่อนนะครับท่านมังกรเออในกล่องมีอะไรอ่ะโอ้โหนี่มันอุปกรณ์ที่จำเป็นนี่นะท่านบรรพบุรุษเหลือให้เราขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยเหลือแอปเปิลทองให้เราด้วยโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าปลาปรุงสุกมันจะเหลือมาจนถึงวันนี้มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ยโอ้โหต้องขอบคุณท่านบรรพบุรุษเรามากๆเลยตอนนี้เราต้องเอาชุดชุดอะไรเนี่ยโอ้โหเป็นชุดบวกเลือดกันเหรอโคตรดีเลยท่านบรรพบุรุษนึกถึงเราขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยตอนนี้เราก็ใส่ชุดครบแล้วเหลือแค่ดาบ เราต้องใช้ดาบเพื่อไปสู้กับมันเราไม่รู้ว่าไอ้คนรวยมันเตรียมอะไรไว้ให้เราบ้างโอเคโอ้โหนี่มันดาบไฟโอ้โห ดีมากโอ้โหสามารถพ่นไฟได้ด้วยโอ้เดี๋ยวบ้านไฟไหม้โอ้ทุกคนแค่นี้เราก็พร้อมที่จะไปสู้กับไอ้คนรวยนั่นแล้วเราจะมาดูกันว่าบ้านคนรวยมันจะมีอะไรนะครับไปเดี๋ยวเดินทางก่อนเลยแล้วกันตอนนี้เราต้องต่อบล็อกไปหาตรงนู้นนะเพื่อที่เราจะไปสู้กับบ้านของมันโอ้โหบ้านมันแบบเป็นตึกหลายชั้นมากเลยดูดิทุกคนโอ้โหเลยก้อนเมฆเลยอะเราต้องสู้ไปให้ได้วันนี้นี่แหละฉันจะต้องกลายเป็นคนรวยให้ได้เราต้องยึดสมบัติของมันมาด้วยเราต้องไม่ให้มันเหลืออะไรสักอย่างมันคือบทลงโทษที่มันลักพาตัวน้องสาวเราไปเราจะไม่ยอมให้มันได้ใจไปใช่เราต้องไปเอาน้องสาวเราขึ้นมาเจ้าคนรวยโง่เง่าโอ้โหบ้านมันหรูมากเลยทุกคนตรงนี้สร้างมาจากทองตรงนี้สร้างมาจากเพชรแถมมีสระว่ายน้ำด้วยโอ้ตอนนี้ไหนลองดูดิโอ้โหนั่นไงมันแล้วก็น้องสาวของเราโอเคตอนนี้มันยังไม่ระวังตัวเราต้องแอบเข้าไปโอเคเดี๋ยวเราโอ้ยลงไปชั้นแรกได้ตรงนี้มีบันไดโอเคทุกคนลงไปชั้นแรกเฮ้ยนี่มันมีตัวอะไรอะซอมบี้กันเหรอนี่มันกล่องอะไรเนี่ยโอ้โหนี่มันโล่โอ้ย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 โอ้โหซอมบี้นี่มันโหดใช้ได้เลยมันเป็นบอสเหรอเนี่ยอย่านะ นี่นี่แกจะมาขัดขวางฉันใช่ไหมไอ้เจ้าซอมบี้นี่เร็วฉันจะได้รีบลงไปช่วยน้องสาวน้องสาวฉันจะโดนอะไรก็ไม่รู้เออ เออไอคนรวยเว็บไอคนชั่วไอคนรวยเว็บไอคนชั่วแกมีบอสอย่างนี้มาได้ยังไงเนี่ยเออจะตายแล้วไม่ ไม่นะจุกขึ้นมาก่อนคนเออเราต้องรีบฆ่ามันทุกคนไม่งั้นมันกัดเราตายแน่ๆโอเคกูจุกบันไดเออเราต้องพ่นไฟใส่มันได้ดีกว่าอู้ดาบเราพ่นไฟไม่ได้เราติดโล่อยู่โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้เกือบตายเกือบตายอืมโอ้เออเออโอ้โห มันไปเอาสัตว์ประหลาดแบบนี้มาจากไหนเนี่ยไอคนรวยเว็บนี่เงินทำได้ทุกอย่างจริงๆเลยมันไปเอาบอสซอมบี้มาจากไหนเนี่ยแกช่างโหดร้ายจริงเลยเดี๋ยวดูซิมันเก็บกล่องอะไรไว้โอ้โหนี่มันเก็บเพชรไว้เพียบเลยเราเอาของที่มันจะเป็นคืนมันไปก่อนเลยแล้วกันโอ้โหตอนนี้เรารวยมากเลยทุกคนเรามีเพชรแบบเยอะมากโอเคทุกคนถึงเวลาเตรียมพร้อมที่จะไปชั้นถัดไปแต่เราต้องเติมเลือดก่อนไม่งั้นเราตายแน่ๆเลยถ้าเราไปชั้นถัดไปมันน่าจะมีอะไรที่มันโหดกว่านี้แน่ๆผมคิดว่าแบบนั้นนะมันน่าจะมีอะไรที่มันน่าจะดุกว่าซอมบี้อีกอ่ะเดี๋ยวเราจะค่อยลงไปดูเดี๋ยวรอเลือดเราเต็มก่อนทุกคนครับตอนนี้เลือดเราก็เต็มละไปเราจะมาดูกันว่าชั้นถัดไปมันจะมีอะไรรอเราอยู่นะครับทุกคนไปเลยเฮ้ยโอ้โห ตัวอะไรวะเนี่ยน่ากลัวโอ้ยมันเอาสัตว์ไหลอย่างนี้มาจากไหนเนี่ยไม่นะ ฆ่ามันก่อนโอ้โหกัดเรามันกัดเราโอ้ยติดพิษติดพิษติดพิษเออเออเผามันโอ้ยเกือบตายโอ้ยเราขึ้นไปก่อนโอ้ยไม่งั้นเราตายแน่มันไปเอาสัตว์ไหลแบบนี้มาจากไหนวะโอ้ยเราติดพิษทุกคนน้องตายแน่เออเออโอ้ดูดิถึกด้วยโอ้โห โอเคโอ้โหเราต้องใช้สมองทุกคนเราเป็นมนุษย์ต้องใช้สมองเราต้องอยู่ที่ที่สัตว์ร้ายขึ้นมาถึงไม่ได้เฮ้ยมันไปเอาตัวแบบนี้มาจากไหนอะเจ้าชั่วร้ายแกใช้เงินซื้อสัตว์ร้ายพวกนี้มาจากไหนกันแน่ทำไมแกเป็นคนแบบนี้แม่ลักพาตัวน้องสาวฉันยังจะลักพาตัวสัตว์ร้ายแบบนี้มาจากที่ที่ของมันอยู่อีกชั่วไอ้เลวมากไอ้เว็บโอ้โหทุกคนดูดิโอ้มันทะลุออกมาเกือบตายเกือบตายโอ้โหพิษนานมากเลยอะเฮ้ยติดนานเกินเออหมดยังอะน่าจะเหลือตัวสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราเติมเลือดให้เราเต็มก่อนเดี๋ยวค่อยลงมาไม่งั้นเราตายแน่ๆเลยตัวสุดท้ายมันเป็นพื้นที่โล่งอ่ะถ้าเราลงไปเราน่าจะตายทุกคนถ้าเราไม่รอดมันขึ้นมาแบบเนี้ยเดี๋ยวรอกินอีกหน่อยรอกินอีกหน่อยไปทุกคนตอนนี้เลือดเราเต็มละไปลุยเราพร้อมที่จะสู้กับมันเหลือสองตัวเหรอนึกว่าเหลือตัวเดียวมาดิตีมาเออ เออเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่โอ้โหโอเค โอ้ดูดิโคตรน่ากลัวเลยตะขาบอ่ะมันเป็นตะขาบยักษ์เหรอทุกคนดูขนาดตัวดิมันสามารถกินเราได้เลยเนี่ยดูดิตัวเบ้อเร่อเลยตัวแบบตัวใหญ่กว่าเราอีกอ่ะโอเคตาย เฮ้ยเหนื่อยมากโอ้โห ไอ้คนรวยเวฟมันไปเอาตัวแบบนี้มาจากไหนวะเนี่ยโอ้โหทุกคนมาแถมแอปเปิลทองให้เราโอเคเดี๋ยวน้อยทำให้เรามีชีวิตรอดต่อไปได้อีกโอเคเดี๋ยวเรามาดูชั้นถัดไปว่ามันจะมีอะไรนะครับผมเตรียมตัวลงได้เลยเฮ้ยทิ้งของเรียบร้อยเราเตรียมตัวได้แล้วทุกคน เตรียมไปได้เลยลุยเหมือนได้ยินเสียงตัวโอ้โหมีน้ำอยู่ข้างล่างแล้วก็โอ้โห มันตัวอะไรเนี่ยโอ้สองตัวสู้มันโอ้ดูดิทุกคนนี่มัน sea dragon โอ้พญานาคโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันกัดแรงมากเลยทุกคนผมจะสู้ไหวหรือไม่ทุกคนให้กำลังใจผมด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยกูจะตายชิบหายแล้วโอเคทุกคนไหนๆก็มีแอปเปิลทองเดี๋ยวเก็บแอปเปิลทองไปช่วยชีวิตเรา ไปสู้มันโอเค ลุยเออเออเออโอ้ยไหวโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเคตายตัวหนึ่งโอ้ยโอ้มันกัดแรงมากโอ้ยโอ้โห ทุกคน โอ้ ผมเกือบตายโอ้โหด่านนี้ยากลำบากมากเลยทุกคนในกล่องนั้นมันต้องมีแอปเปิลทองให้เราแน่ๆเลยเอาไปเยอะๆนะเราจะได้ไปด่านถัดไปตอนนี้เราเกือบตายทุกคน เฮ้อเฮ้อ โอ้โหดูดิทุกคนถ้าไม่มีชุดเราแบบดูดซับความ damage ไว้เนี่ยทุกคนไม่งั้นเราตายไปแล้วเนี่ยโอ้จริงๆแบบเราเกือบตายอ่ะเหลือเลือดจิ๊ดเดียวจะตายแล้วเนี่ย โอ้โหนี่อะไรอ่ะไอ้คนจนโอ้โห แทนที่จะให้รางวัลกันหน่อยอุตส่าห์ฆ่าได้โอ้โหมันมาด่าแล้วไอ้คนจนอีกไอ้บูลลี่ไอ้คนบูลลี่คนเก่งโอ้โหมันบูลลี่เราทุกคนนี่มันไปเอา sea dragon มาจากไหนเนี่ยไอ้พญานาคน้ำเนี่ยนี่ไปจับจากแม่น้ำโขงเลยเหรอเนี่ยโอ้โหคนเขาบูชาคนก็หากันแทบตายนี่มึงเอามาปล่อยในบ้านตัวเองเนี่ยนะไอ้คนเลวเราจะยกโทษมันไม่ได้ทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปสู่ชั้นถัดไปทุกคนมาทุกคนชั้นถัดไปน่าจะเป็นชั้น obsidian ขอโทษครับผมพูดผิดจริงๆมันคือชั้น bedrock เป็นน่าจะเป็นชั้นที่โหดมากทุกคนดูดินี่มันอะไรเนี่ยน่ากลัวโอ้โหดูทุกคนมันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวลงไปเราน่าจะเจอเราน่าจะรู้เหตุผลเฮ้ยเสียงแบบนี้มันน่าจะเป็นมังกรเปล่าถ้าเดาไม่ผิดนะดูดิตัวใหญ่มากเลยทุกคนแบบเลยมาถึงชั้นนี้เลยเหรอต้องน่ากลัวมากก็ได้โอเคทุกคนพร้อมหรือยังเราพร้อมที่จะไปสู้มันหรือยังไปเลยโอ้โหตัวเบ้อเร่อเลยโอ้โหพ่นไฟด้วยไม่โอ้ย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 ตายแน่ตายแน่โอ้โห ทุกคนมังกร มังกรมันแบบตรงนี้เผาไหม้หมดแล้วตรงนี้กลายเป็นที่เผาไหม้หมดแล้วทุกคนเราสู้มันไหวหรือเปล่าโอเคเราขอเก็บแอปเปิลทองแล้วก็ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินปลาด้วยโอ้เราจะไหวหรือเปล่าทุกคนดูดิมันน่าจะยากลำบากโอเคโอเคโตสู้มันเฮ้ยมันไปไหนเอาเฮ้ยมันไปไหนอะ ไม่ได้ ไปไหนแกโอ้มันพังประตูเรามันน่าจะขึ้นมาชั้นนี้โอ้ยมันโอ้ย แล้วแล้วมังกรมันก็ได้หนีไปทุกคนครับตอนนี้เราได้ตก map ทุกคนไม่นะมังกรไปตีเราตกลงมานี่เป็นแผนของไอเวฟใช่ไหมโอ้ดูดิทุกคนมันทำลายปราสาทเกือบพังหมดเลยมังกรมันโหดอะไรขนาดนี้เนี่ยโอเคอย่างน้อยเราก็ไม่ได้สู้กับมันเราจะมาดูมังกรว่ามันอยู่ข้างล่างหรือเปล่าโอ้มันอยู่ข้างล่างเยอะมากเลยทุกคนดูดิมันไม่เห็นอะไรเลยอ่ะมังกรน่าจะอยู่ข้างล่างมันน่าจะตกลงไปแล้วเกือบตายทุกคนตอนนี้ตอนนี้เราน่าจะไปถึงตรงข้างล่างแล้วเดี๋ยวขอดูตรงนั้นก่อนว่าน้องหนิงเราอันตรายหรือเปล่าโอ้ไม่เป็นไรตอนนี้คือมันพัง map แบบโอ้โหดูดิคือมันพังไปแบบเกือบหมดแล้วอ่ะไอเวฟคงแบบจะโวยวายตายแน่ๆเลยเดี๋ยวเราจะไปช่วยน้องหนิงที่อยู่ข้างล่างตอนนี้เราไม่ต้องสู้กับมังกรเกือบตายทุกคนตอนนี้พี่รู้สึกว่าตอนนี้เราอะแบบโอ้โหตอนนี้มีปุ่มด้วยโอเคน่าจะเป็นปุ่มตรงนี้นะครับทุกคนเนาะน่าจะเป็นปุ่มของตรงนี้ที่เราออกไปแน่ๆเลยเราต้องเตรียมตัวที่จะไปสู้กับไอเวฟไอเวฟมันต้องโหดกว่ามังกรแน่ๆเลยเราต้องกินให้พร้อมแล้วก็กินแอปเปิลทองให้พร้อมทุกอย่างเราพร้อมแล้วที่ไปสู้กับไอเวฟเดี๋ยวกินแอปเปิลทองก่อนไป ไปเลย ไงไอ้คนรวยเวฟ
เฮ้ยนี่แกจะรับมังกรของฉันมาได้ยังไงเนี่ย
ฮ่าฮ่าฉันไม่ได้ฆ่ามันหรอกแต่มันบินออกจากบ้านมึงไปแล้วเห็นไหมเนี่ยบ้านมึงพังไปแล้ว
เฮ้ยมันเป็นไปไง ไม่นะสมศรีลูกพ่อ
ฮ่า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 แกปล่อยน้องสาวฉันได้แล้วแกไม่มีที่หนีแล้วไอ้เจ้าเวฟไอ้คนรวยโง่
ฮ่าฮ่าไม่มีทางหรอกคนจนอย่างแกจะทำอะไรได้
ต้องตาย มาดิ
คนจนอย่างแกมันต้องเจอฉัน
แกจะสู้กับฉันไหม มา
ไอ้เป้ไอ้คนจน
อย่า ทุกคนตอนนี้ไอ้คนรวยชั่วเวฟมันตายไปแล้วโดยการฟันดาบเดียวตายเราจะขี้โกงมันไปไหมเนี่ยแต่ช่างมันเถอะแต่ตอนนี้น้องเรารอดแล้วเดี๋ยวพี่มาช่วยแล้ว
เย่เย่พี่เฟย์มาช่วยแล้ว ขอบคุณนะ
แต่ไม่รู้ตอนนี้พี่จะทำให้หนิงออกไปยังไงเนี่ยตอนนี้พี่มี pickaxe เราต้องเดินตามหาก่อนเฮ้ยตัวนี้มีกล่องเฮ้ยมี pickaxe พอดีเลย
ไหนโอ้
นี่นี่นี่
เย
มาเลยไปเลยไปเลยไปเลย
่
เย้ตอนนี้เราพี่น้องสองคนก็ปลอดภัยแล้วเราจะอยู่ด้วยกันต่ลอดไปไปเลยทุกคนตอนนี้เราต้องกลับบ้านเราก่อน
เย เออเออเออ ไป
ไปเร็วหนิง
ไป
รีบหนีจากบ้านไอ้คนรวยคนนี้เร็ว
ไป
เฮ้ยหนิง
ฮะ
ตอนนี้ไอ้เวฟก็ได้ตายแล้วแต่ตอนเนี้ยศพมันยังอยู่เราต้องระเบิดทำลายหลักฐานเพื่อไม่ให้เราเป็นฆาตกร
เอาเลย ทำ
นี่มีปุ่มตรงนี้ถ้าเรากดปุ่มตรงนี้เราจะระเบิดได้เว้ยโอเคกดเลยทุกคนเราดูไปเวฟมันจะระเบิด
โอเค
โอ้โห เย้ทุกคนตอนนี้ไอ้เวฟก็ตายด้วยระเบิดแล้วมันจะทำให้เป็นเหมือนอุบัติเหตุที่มันโดนระเบิดตาย
ใช่
แล้วก็บอกตำรวจได้ว่ามันโดนระเบิดตายแค่นั้นเองโอเคแค่นี้เราก็รอดแล้ว
เย
เย้ ทุก้คนก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากๆนะครับขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจพวกเรามากๆนะครับผมตอนนี้เราก็ได้ช่วยน้องหนิงออกมาได้แล้ว
ใช่แล้ว
เออเป็นเพราะทุกคนให้กำลังใจหรือว่ากดไลค์พวกเราแน่ๆเลยอย่าลืมกดไลค์กด่แชร์กด
ใช
subscribe เราด้วยนะครับผม
ใช่แล้ว
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับครั้งหน้าพวกเราจะมีอะไรให้ทุกคนดูก็สามารถเข้ามาดูกันได้นะครับผม่
ใช
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย